จำไหมล่ะ
อ่ะไปนะคะ เอฟ ซี ไก่ หนึ่งตัวนะคะ ครั้งแรกของย่าได้กินไก่แบบนี้นะคะแล้วย่าไปแบ่งให้ ทีมช่าง ดูตัวตึง ตัวตึง ไข่เจียว เป็นหัวหน้าเลยนะ ไข่เจียว ตอนนี้เราก็อยู่บ้าน ลุงเต่าอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใน ใน วังปู่นะคะ อ่ะช่างมืด ช่างมืดบินโดรนบ่ เอาช่างอัน ลุงเต่าให้เอาอันนี้มาฝากให้สุเจ้ากิน เอาไว้ซิเลอร์บันนี้ ไก่
ครับ
กินข้าวเทงแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ อันนี้เอสเพนเลยไว้กระต๊อบบ่หรือว่าเอสเพิ่นไก่
ไกลอยู่
ก็ไก่อยู่ โอ้ ไอ้มุงมุงหญ้าบันนี้เนาะ
ใช่
ไก่ก็เย็นสบายละ เราไก่
ช่วงอนุบาล
ไปกินข้าว ไปดูปลาสปาเกตตี้ ปลาสปาเกตตี้ลุงเต่าทำให้ไป ก็ไม่เคยกินเลยแหละสมบัติไปกินนี่ละอ้าวมืดฝนมาแล้วไปมากิน นี่ก็สปาเกตตี้นะคะเดินทางมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะมาทำที่จำปาดง เพิ่ง เห็นนี่แหละนะคะ โอ้ยพี่น้อง มันจะเอาไม้แบบ ให้มันอยู่แบบนี้ ไม้ค้ำไว้นะคะ พันนี้ ดกมากเลย พันเลิกมีห้าวแก้วขมิ้น พันใดก็มาห้าวแก้วขมิ้นเนาะ พันเลิกก็มีห้าวแก้วขมิ้นดกที่สุดเลย พันนี้ก็มีซ้ำ แก้วขมิ้นโอ้ยดกแท้ เขียวใหญ่ก็มีห้าว นี่พันนี้ต้องปลูกพันนี้
งานบ่โทรถามภาษา งานเราอย่างงูมันบ่ายละแล้วเราสิหาผัวเรา มาบอก ถามเบิ่งดูกับเราเฮือนเราบ่บอกเฮามันบ่มีไผอยู่ลุงมา
ถามเบิ่งบอก
เออ แต่มันก็ช้าอยู่เนาะ
ลมมันพัด
ฮะ
มันต้องมีที่บังอะค่ะ มันลมจะได้ไม่พัด อันนี้ลมมันพัด
เต่าก็อนาถาจังเนาะ แต่เต่าไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
โดนหนู
อนาถา
โดนหนูชนก็ล้ม พ่อรู้แบบ
ฮะ
พ่อได้แบบพ่อกระทาน
มันไม่เดือดไง
มันลมมันพัดแบบพัดไปพัดไปอะ
อืมลมมันแห้ง
มันต้องบัง
ตั้งตรงนี้ไหมเนี่ยเสาเนี่ย ตั้ง
เขารักธรรมชาติมากเลยเนาะ <laughs> รักธรรมชาติเห็นคุยกับ อ่าไก่งวงคุยกับหมูคุยกับเป็ดนะคะ
เนี่ย
เนี่ยเขาเขารักธรรมชาติมากเลยนะคะ
มัน ไว้ตรงนู้นมันไม่เดือดเดี๋ยวก่อน
น้ำไม่เดือดต้มเส้นมันไม่แตก
อืม
บอกว่ามันอันนั้นเหรอ
ลมพัดบอก
ลืมลืมเลี้ยวเข้าก็น่าจะโทรบอกจะบอยเอาน้ำมาต้มหน่อยเนาะ
เออป้าภาษาเจ้าอันนั้นเราบอกเจ้าจะมือเราบอก
เนาะอืม
มีเสือสิมาอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็คนใจร้อนนะคะ น้ำยังไม่เดือด เพราะว่าลมแรงนะคะ
มันลงมาขับไปถึงบอก
เดี๋ยวเขาลวกเส้นนะ คะ
Samson, we have in Switzerland, same, same, Alesi.
แล้วก็มี ไก่อร่อยมากเลยเนาะมันนุ่มนุ่ม
ทำขนมใหม่อ่ะมันมัด
Hey.
ไม่หมด
ไก่มันนุ่มมากเลยนะ
ทำอาราซาซีครับ
Wieso?
สปาเกตตี้อาราซาซี
ตะเต่าจะเข้าไปได้ไหมล่ะ
ฮะ
Wieso?
เก็บกินแล้ว
แต่นุ่มมากเนาะ
อืมลมจะบพัด ลมทำอร่อยกว่ารส
ตะเต่าเข้าไปได้
เขาได้ปะ
ไออบที่อร่อยกว่ารส
โอ้
อะไรลูก อ๋อสูงสูง
แบบนี้
อืม
เออ
เออน่ะ
จับมันสูง
อืม เขาบอกว่ายกให้มันสูงขึ้น
เดี๋ยวลุงพลจะทำให้ลุงพลจะทำฝั่งนี้ให้
เออ
อ๋อตรงนี้
อืม
แต่แต่แกจะต้องเอาขึ้นสองเมตร
มันเป็นสวนครัวเนาะ
เออบางทีแบบนี้ยังต่ำ
เอาทำห้องนอนให้ลุงเต๋าเราเดินเข้านี่เลย เดินเข้าไม่ที่เดียวกันแต่ว่าเอาเอาฟางอันนี้ออก เดินขึ้นนั่นเลย ทำห้องนอนให้ลุงเต๋า
อาย่านั่งลงจะได้ปอกกระเทียมย่า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยจะได้น้ำอีกอันวอเตอร์วอเตอร์
เปลือกกระเทียมปล่อยเลย
เอานะ
แกจะทำหมดเลยเหรอ
โอ้มันสิอืดเลยจะเอาเท่าเดียวได้บอก
นี่บอก
ส่วนนึกว่าแกจะทำสักสองสามห่อนะ
ถามสองสามห่อนะมะ เรือ
ปอกกระเทียม นะ
เอาอีกเอาอีก
โอ้พี่น้องเอาหน้าครับ ผมเตือนจะมากินแพะแล้ว
สวัสดีค่ะ มาดูนะคะเซฟนะคะ
เอา ได้
มาจากสวิตนะคะ มาดูกันนะคะ
ผู้ช่วยตาเต่าเยอะเลยเอาเอาเอา เอากินขนมกันก่อนใครหิว อ่า
คนหิวก็เป็นคนโน้น
อืมตอนเย็นกำลังจะมีงาน เอาบุญเบาะมาแรง
โต๊ะ โต๊ะก็ไม่มี
โอ้ลุงพลมามาแรงที่บอกเขาแบบนี้ไหมบอก
ข้าวดื่มได้ไหนล่ะ ทุกคนมาแต่แม่โอ้ได้เสีย
เดี๋ยวจิบไหม
เดี๋ยวบอก ต้องต้องเอาแก้วนั่นน่ะแก้วปิดบังไว้อะ
Das ist meine Sachen
ฮะ
Meine Sachen. Deine Tasche. Große Tasche.
การไปเอากระเป๋ายายมามีที่ของโอป้าอยู่ในนั้น
Oh.
โอ้ยอันเนี้ยปล่อยมันไปเลยไม่ต้องทิ้งขยะหรอก มันจะน้าตูมุดนี่อัพเข้าหลัก
Ja.
มันน่าตู้เลย
ไอ้พยาเขียว
เออเอาทิ้งไปให้เป็ดไก่
นะใช่ไม่ใช่เออจะคิดนะ
No.
เนี่ยไข่เต่ากินเลยหิวอ่ะ กินก่อนเลยเนี่ย กินก่อน
Da drüben ist besseres Wasser.
เอาเน้นเอามาให้ยายยัง
เราซื้อที่มาเนี่ยไม่ใช่เหรอเราไม่ซื้อ
คือตั้งนอก
เราต้องของบางกองไม่รู้ต้องต้อง
อืม
เออที่นี่ค่ะไม่มีอะไรขายมะละกอไม่สดนะ
เต็มต้นอยู่หน้าบ้านกำลังโต
เอาทำไป
ย่าจะได้กินแล้ววันนี้ หลังจากที่ฟังเสือพูดให้ฟังมานาน เมนูสปาเกตตี้
ย่าบอกว่ายังไม่รู้จักมันที่กินยังไง
เอา
มันคืออะไร
ย่าบอกว่าสปาเกตตี้มันคืออะไร ว่าจะทำให้กินก็ไม่ได้ถึงเวลาสักทีวันนี้ก็ได้แล้ว
ทำทิ้งเลยใช่ไหมเสือ
คือฝนสิตกแท้
ฝนกำลังจะตก
บอยอันนี้มันไปกับขวดขายกับขวดได้ไหม
อันนี้เขาไม่ได้ตามย่าเขาสับเอา เขาพลาสติกเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้ว่าสปาเกตตี้ คือแบบไหน รู้วันนี้แหละ
พอแล้วพอ
อ่า
นวลนวลช้อนมันมีเยอะไหม ช้อนมันมีเยอะไหมจาน
ไม่มีไม่มีเยอะเราก็เยอะ ล้างเมื่อวานนี้
ข้างข้างในที่เขียน
เดี๋ยวได้
สปาเกตตี้
ออกมา ดูแค่ห้าหกอัน ช้อนยาวพอกี่อันเนาะ
เอากินกันเนี่ยไม่มีใครดึงเลย กินกิน
ข้าว
ก็ไม่มีคนดึงไงยายก็ดึงก่อนไง
คือ
เออนี่ไงแจวเจอเนี่ย
เนี่ยประเดี๋ยวบ้องเออไม่ใช่เดี๋ยวคือประเดี๋ยวบ้อง
อ้าวไข่เจียว
ทำไมอ่ะ
เออเนี่ย
อืม
ไม่เอาขึ้นซ้ำเลย เอามือกินเลิกกันไม่ได้ แต่ถ้าจะมาบ้านลุงเต่าพก พกช้อนมาไปด้วย
พกอาวุธมาด้วยเหรอ
เหมือนไปโรงเรียนเนี่ย เฮ้ยไก่อร่อย แล้วก็ได้ไหมล่ะ
ยังยังยังไม่ ได้เรื่องแต่หาเกี่ยว
เมนูแบบนี้เสือ
ช้อน
มานานนี่แหละยังไม่ได้ทำให้ยากเลย
Nunca einbeziehen.
แล้วกินมุด
More water. More water. More, more.
วีพี
Spaghetti.
เบิร์ดเบิร์ดก็ดูมา
เอาน้ำขึ้นอีกบ่
ไว้ไว้
มันยังบ่ฮ้อนนะ
Wie viele, wie viele Leute?
เอสเอสเซนิคุชี่มาคุณ
ลืมไปเนาะ
Okay. Ah, ja, dann.
มาเลย
ต้มครับ
สามอันก็พอเนอะเสือเนาะ
หยุดไปก่อนเนี่ยไว้ตอนเสร็จ
สามอัน โอเคค่ะจะใช้